ครับผม เราวันนี้จะไป เนี่ยไปตัดกิ่งที่ผึ้งเกาะ กิ่งต้นถนน ในต้นถนนนี่แหละ ผึ้งเกาะไว้มีรัง ครูบาอาจารย์เซียนทุกท่านก็บอกว่า ไปถามค้อนใหม่ พะเนียดดี ก็เลย ลองดูดิ ลองดู เพราะว่าตอนนี้พี่ก็ตัดหญ้านี่ผ่านมา 4-5 วันเนี่ย พี่ก็เจอแล้วก็เรียกให้ผมเขาบอกว่ามีผึ้งรัง แล้วก็ผมก็มาตัด เขย่าต้นถนนนี้ ให้มันย้ายออกไปไม่อยากจะทำร้ายลูกมันไง เนี่ยครับ ผมเขย่าต้นถนนเนี้ยให้มันย้ายออกไป ไม่อยากจะฆ่ามันไม่อยากจะทำร้ายลูกมัน ก็เลยเนี่ยมันย้ายออกไปแล้วย้ายออกไปประมาณ เมื่อวานมันเข้ามาดูไม่มีแล้ว ก็เลยวันนี้ยามเช้า มาตัดครับผม ลองดูครับ ครูบาอาจารย์บอกว่าดีเสียนทุกท่าน เห็น จากช่อง พี่อ้นนกเขาใหญ่ครับ ขอบคุณครับ ใน เขาลง TikTok ไว้เลยว่าอะไรไม่รู้ครับผม ก็เลยต้องขอบคุณพี่เขามาก ที่เขาแนะนำให้เราใช้ผมก็เคยได้ยินมานั่นแหละ แต่ว่าได้ยินในคลิปเห็นในคลิปพี่ก็บอกอีกรอบมันก็เลย แบบชอบเลยลองดู เดี๋ยวขอตัดกันครับ นี่ครับได้มาแล้วครับ แต่ว่ามันเล็กไปหน่อยครับ ผมว่าน่าจะพอใช้ได้ครับ นี่ยังเหนียวอยู่เลย เหนียว มันย้ายไปไม่นานไง ก็เลยยังเหนียวอยู่นี่ ว่าพอใช้ได้ครับ ลองดูจะหมานบ่ ดูขอตากแห้งก่อน <coughs> ตากแห้งเสร็จแล้วก็มาทำลองดู ความยาวก็ประมาณศอกนึงได้ครับ ถ้าศอกนึงก็ผมว่าน่าจะทำได้นะครับ ลองดูครับ ลองดูครับ ครับ สวัสดีครับ ก็กลับลากันครับ